แก แกว่ามันไหวปะ
ไม่ไหว
แต่ฉันว่ามันไหวนะ
ฉันว่าแกไม่ไหว
ใช่ค่ะ แผ่นดินไหวเนี่ยสามารถทำให้เกิดภาวะบ้านหมุนได้ค่ะ โดยเฉพาะในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เพิ่งผ่านพ้นไปหลายๆคนในวันนั้นนะคะ ก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีอาการเวียนศีรษะโคลงเคลง แล้วก็บ้านหมุนจนทำให้นึกไปเองว่าตัวเองอ่ะเป็นโรคบ้านหมุนหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ มันเป็นภาวะหนึ่งที่เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ เขาเรียกว่า post earthquake dizziness syndrome ค่ะ ซึ่งการที่แผ่นดินไหวเนี่ยหรือว่าพื้นดินสั่นสะเทือนแรงๆเนี่ยมันจะไปกระตุ้นตัวหูชั้นในทำให้เกิดการส่งกระแสสัญญาณที่ผิดเพี้ยนไปที่ระบบประสาทการทรงตัวทำให้เราทรงตัวผิดปกติเหมือนแผ่นดินเคลื่อนตลอดเวลาถึงแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะผ่านพ้นไปแล้วค่ะ โดยส่วนใหญ่อาการมันจะเหมือนเมารถเมาเรือ มันจะเป็นอยู่ไม่นานนะคะ บางทีก็อาจจะหายได้ในระยะเวลาหลักนาที หรือบางคนก็จะเป็นได้ สองสาม วัน แต่ว่าถ้ามีอาการเป็นอยู่นาน เป็นสัปดาห์ หรือว่าเป็นเดือนขึ้นไป โดยที่อาการไม่ดีขึ้นนะคะ มีอาการอื่นๆร่วมด้วย อย่างเช่น บางคนอาจจะมีหูอื้อ มีเสียงแว่ว หรืออาการทางระบบประสาทอื่นๆร่วมด้วย อยากให้มาตรวจพบแพทย์นะคะ เพื่อประเมินการรักษา การตรวจวินิจฉัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ